เธอชื่อว่าอานิต้าสาวใหญ่วัยสี่สิบเธอมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพราะสามีของเธอฮัสเซ่พ่อม่ายลูกติดเขาเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยมีเงินทองมากมายเลี้ยงเธอได้ทั้งชีวิตแต่เธอก็ไม่อยากทำตัวไร้ค่าเธอเลยมาทำงานเป็นครูสอนฟิสิกส์อยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งภายในเมืองชีวิตของเธอดูจะลงตัวไปซะทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานและความรักแต่ก็ไม่ใช่กับเรื่องบนเตียงเพราะสามีของเธอเอาแต่ทำงานไม่เคยสนใจเธอเลยแม้แต่น้อยมันเลยทำให้เธอมีอารมณ์เหงามากๆจนนำไปสู่จุดเปลี่ยนของชีวิตในพลบค่ำวันหนึ่งภายในสวนสาธารณะเธอมาวิ่งออกกำลังกายตามปกติแต่ทว่าวันนี้เธอรู้สึกเหมือนว่ามีคนคอยสะกดรอยตามเธออยู่แต่เมื่อมองไปรอบๆก็ไม่เห็นจะเจอใครเลยจนเมื่อเธอกลับมาอาบน้ำที่บ้านจู่ๆเสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้นแต่พอเดินลงมาดูก็ไม่เจอใครพบเพียงช่อดอกไม้ที่วางเอาไว้พร้อมกับการ์ดที่มีข้อความเขียนว่าคุณแซ่บมากๆตอนที่กำลังวิ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็มาทำงานในอาชีพที่เธอรักวันนี้เธอมาคุมนักเรียนซ้อมบอลอยู่ในยิมแทนอาจารย์ประจำวิชาที่ลาป่วยเธอพูดชมเชยนักเรียนชายคนหนึ่งเขาชื่อว่ามาคัตแต่แทนที่เขาจะกล่าวขอบคุณครูเขากลับชมเธอกลับมาซะอย่างนั้นบอกว่าเธอก็ช่างดูดีเอามากๆอานิต้าก็รู้สึกเอ๊ะยังไงซิพ่อหนุ่มคนนี้หน้าตาก็ดีแถมยังปากหวานอีกต่างหากทำให้อานิต้าเริ่มสนใจเขาขึ้นมาเธอมักมาแอบยืนส่องมองเขาอยู่บ่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งนักเรียนชายได้เกิดชกต่อยกันขึ้นอานิต้ารีบวิ่งไปแยกตัวมาคัสออกมาและลากตัวเขาพามาสงบสติอารมณ์ในห้องพักครูมาคัสบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนและถามถึงเรื่องคอที่เคยบาดเจ็บของเธออานิต้าก็งงว่าเขารู้ได้ยังไงจู่ๆมาคัสก็ขอจับคอของเธอเขาลูบไล้ต้นคอเธอไปมาสักพักจนทุกอย่างมันเกินจะควบคุมแล้วดีที่ครูคนอื่นเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนมาคัสเลยต้องถอยออกมาเขาเดินจากไปแล้วแต่อานิต้ายังคงต้องนั่งสงบจิตใจเพราะอารมณ์ที่มันพุ่งพล่านไปทั่วทั้งตัว หลังจากนั้นอานิต้าเริ่มอยากรู้จักเขามากขึ้นเธอแอบส่อง ไอ จี ของมาคัสความแซ่บของเขาโดนใจเธอมากๆแต่ด้วยจรรยาบรรณของความเป็นครูเธอเลยส่ง direct message ไปหาเขาเพื่อบอกให้เขาลืมเรื่องวันนี้ซะและมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกสักพักมาคัสก็ตอบแชทเธอโดยการส่งรูปคือหลือมาให้เธอดูเธอหลุดขำออกมาก็จะซูมเข้าซูมออกดูจนฉ่ำมันตาตึงติดตาติดใจเธอมากๆจนทำให้เธอนอนไม่หลับทั้งคืนเพราะเอาแต่คิดถึงเรื่องนี้ไม่ยอมหยุดจนเช้าวันต่อมาทางโรงเรียนได้เชิญผู้ปกครองของมาคัสเพื่อคุยเรื่องที่เขาชกต่อยกันในโรงเรียนพออานิต้าเห็นแม่ของมาคัสก็จำได้ว่าเธอคืออันนี่เพื่อนเก่าสมัยที่เคยเรียนมาด้วยกันทั้งคู่ดีใจมากที่ได้เจอกันอีกครั้งก่อนที่จะเริ่มคุยกันต่อว่าทางโรงเรียนจะลงโทษมาคัสโดยเขาจะไม่ได้ไปทัศนศึกษากับเพื่อนๆพ่อของมาคัสก็เริ่มโวยวายเพราะโทษของมาคัสมันรุนแรงเกินไปด้านบนโต๊ะก็เถียงกันไฟไหม้ส่วนใต้โต๊ะมาคัสก็ใช้เท้าลูบไล้เธอไม่ยอมหยุด และในคืนวันนั้นเองขณะที่อานิต้ากำลังจะกลับบ้านก็มี stalker คนเดิมสะกดรอยตามเธอมาเธอรีบวิ่งเข้ามาในรถแต่อยู่ๆมันก็พรวดพราดตามเธอเข้ามาด้วยเธอทั้งตกใจและประหลาดใจเพราะ stalker คนนั้นก็คือมาคัสนั่นเองเธอกล่าวทักทายเขาแต่มาคัสก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาเข้าไปเดินงานอย่างเต็มที่ก่อนที่พวกเขาทั้งคู่จะพากันขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดอย่างมีความสุข หลังจากวันนั้นอานิต้าก็คลั่งรักหนักมากพวกเขาจะพากันขึ้นสวรรค์ทุกครั้งที่มีโอกาสทั้งในโรงเรียนและที่บ้านของอานิต้าหรือแม้กระทั่งที่บ้านของมาคัสแม่ของเขาและญาติๆก็อยู่กันเต็มบ้านแต่ก็ไม่มีอะไรกันเธอมีความสุขฉ่ำจนเมื่อวันเวลาผ่านไปมาคัสก็เริ่มตีตัวออกห่างเขาเริ่มหลบหน้าหลบตาไม่อยากเจอเธอจนอานิต้าก็จับได้ว่ามาคัสกำลังคบกับมีนานักเรียนสาวที่เป็นลูกศิษย์ของเธออานิต้าเริ่มหึงหวงตามจิกเขาเป็นไก่เพราะร้อนใจกลัวจะเสียเขาไปสามีของเธอก็เริ่มระแคะระคายเพราะช่วงนี้เธอดูห่างเหินจากเขาไปอานิต้าก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องงานนิดหน่อยก่อนที่ทั้งคู่จะมาถึงงานสังสรรค์วันรวมญาติแต่อานิต้าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเธอจ้องมือถือทักแชทไปหามาคัสตลอดเวลาจนเธอร้อนใจทนไม่ไหวแล้วก็จะขอตัวออกไปโทรหามาคัสแต่เขาก็ไม่รับสายเธอทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอานิต้ารีบบึ่งรถไปหาเขาที่บ้านญาติของเขาบอกว่ามาคัสไปซ้อมบอลเธอก็ตามไปแต่ก็ไม่เจอตัวอานิต้าเลยขับรถตระเวนหาเขาไปทั่วทั้งเมืองจนมาเจอเขากำลังเดินเล่นอยู่กับเพื่อนมาคัสจำใจต้องขึ้นมาบนรถเธอถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้ทำไมหายหน้าหายตาไปเลยมาคัสเลยยอมรับตรงๆว่าเขากำลังเดทอยู่กับมีนาแถมยังบรรยายว่าเธอนั้นแซ่บมากแค่ไหนพอได้ยินแบบนั้นอานิต้าก็เสียใจมากจนสามีของเธอก็เริ่มสงสัยเพราะเธอซึมเศร้าข้าวปลาไม่ยอมกิน และมีอยู่วันหนึ่งในคาบเรียนวิชาพละอานิต้าเห็นมาคัสกับมีนาอยู่ด้วยกันมันเลยทำให้เธอปี๊ดแตกเกิดอาการหึงหวงจนเก็บทรงไม่อยู่เธอสั่งให้นักเรียนทุกคนออกไปวิ่งรอบสนามซะอย่างนั้นและเธอก็ใช้จังหวะนี้เข้ามาแอบส่องโทรศัพท์ของมาคัสจนได้เจอกับรูปฉ่ำๆของมีนาเธอเลยใช้โทรศัพท์ของมาคัสโพสต์รูปมีนาแผ่หลาไปทั่วทั้งโซเชียลจนทำให้มีนาอับอายไม่กล้าไปโรงเรียนอานิต้าก็สวมบทแม่พระเธอมาเยี่ยมมีนาที่บ้านเพื่อปลอบใจเธอก่อนที่อานิต้าจะสุมไฟเข้าไปอีกเธอบอกว่ามาคัสเป็นผู้ชายเลวกว่าหมาเขาไม่เหมาะสมกับมีนาเลยสักนิดเธอหาแฟนใหม่ได้ดีกว่านี้อีกทุกอย่างเป็นไปตามแผนแต่พอวันต่อมาอานิต้าขับรถมารับอันนี่และพวกเธอก็ได้เมาท์มอยกันอยู่ในรถจนอานิต้าได้รู้ว่ามาคัสพามีนามาที่บ้านและพวกเขาสองคนก็ได้คืนดีกันแล้วหลังจากนั้นอานิต้าก็เริ่มทำตัวเป็น stalker คอยสะกดรอยตามแอบดูพวกเขาเธอว้าวุ่นใจคิดวางแผนจะชิงคนรักกลับมา หลายวันผ่านไปเธอขับรถมาหามาคัสที่สนามบอลและดูเหมือนเขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักที่ถูกเธอตามจิกเป็นไก่แบบนี้พวกเขาเข้ามาคุยกันอยู่ในรถก่อนที่อานิต้าจะโกหกว่าเธอท้องมาคัสก็งานเข้าทันทีเขาฟูมฟายร้องไห้เสียใจออกมาอานิต้าปลอบใจเขาบอกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยและเราจะหาทางออกด้วยกันแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วหลังจากที่ห่างหายกันมานานอานิต้าก็เข้าไปเดินงานอย่างเต็มที่แต่มาคัสก็ไม่ค่อยจอยเท่าไหร่และพอเสร็จภารกิจอานิต้ารับปากว่าจะไม่บอกมีนาแต่จากนี้เป็นต้นไป มาคัสต้องตอบแชทเธอทุกครั้งจนหลายวันผ่านไปเกิดกระแสข่าวลือไปทั่วทั้งโรงเรียนว่ามีครูคนหนึ่งแอบไปมีสัมพันธ์กับนักเรียนชายครูคนหนึ่งมาถามเธอว่ารู้เรื่องไหมแน่นอนเธอปฏิเสธว่าไม่รู้แต่พอหลังเลิกงานเธอเดินมาที่รถก็มีข้อความด่าเธอเขียนอยู่บนฝากระโปรงนั่นก็แสดงว่าใกล้ถึงเวลาที่เธอจะโดนจับโป๊ะแล้ว และในเช้าวันหนึ่งหลังจากที่อานิต้ากลับมาจากการวิ่งเธอเห็นสามียืนยิ้มอยู่นอกระเบียงแววตาของเขาเหมือนจะสื่อว่าเขารู้เรื่องชู้รักของเธอหมดแล้วอานิต้าลมจะขึ้นเธอช็อกไปจนพูดอะไรไม่ออกแต่ทันใดนั้นออดหน้าบ้านก็ได้ดังขึ้นเธอออกไปเปิดประตูก็เจอกับอันนี่อันนี่บอกว่ามาคันเล่าให้ฟังหมดแล้วต่อไปอย่ามายุ่งกับลูกชายฉันอีกไม่งั้นเธอได้เจอดีแน่อานิต้าก็ได้แต่ร้องไห้และรับปากเธอและในคืนนั้นอานิต้าหลบหน้าสามีไปพักที่โรงแรมเพราะความละอายใจที่โดนจับโป๊ะได้แต่พอเช้าวันใหม่เธอกลับมาที่บ้านกระเป๋าเสื้อผ้าของเธอก็ถูกเตรียมไว้แล้วเธอถูกสามีเฉดหัวออกไปจากบ้านแต่ข่าวซวยก็ยังไม่จบแค่นั้นมีข่าวซุบซิบดังไปทั่วทั้งโรงเรียนจนมาทำให้เธอถูกไล่ออกทันทีแต่ก่อนที่เธอจะไปเธอโดนบังคับให้พูดความในใจออกมาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนร่วมงานฟังเธอรู้สึกเศร้าและอับอายมากพอเดินออกมาก็เห็นรถของสามีจอดอยู่เธอดีใจมากคิดว่าสามีให้อภัยเธอแล้วแต่มันกลับไม่ใช่เขาขับออกไปอย่างรวดเร็วมาคัสที่ลงมาจากรถก็เดินเข้ามาบอกเธอว่าเขาเป็นคนบอกเรื่องนี้กับทุกคนรวมถึงสามีของเธอด้วยเขาเป็นคนดีนะแต่ครูไม่เหมาะสมกับเขาหรอกอานิต้าได้ยินก็รู้สึกโกรธและเสียใจทั้งๆที่เขาเป็นคนเริ่มก่อนแท้ๆจนชีวิตของเธอต้องมาพังแบบนี้เธอไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแต่เธอคงอยู่เมืองนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเธอต้องหนีหนีไปจากเสียงซุบซิบนินทา และหนังก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง An Affair และถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง six Duck ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ